สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่าแมลงปอที่เราเห็นบินวนไปมาตามแหล่งน้ำนั้น หรือตามทุ่งนามีอยู่หลายสีหลายพันธุ์แมลงปอไม่ใช่มีเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นนะคะ ในต่างประเทศก็มีแมลงปอ เราไปชมวิดีทัศน์เกี่ยวกับแมลงปอชนิดต่างๆ ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ในประเทศญี่ปุ่นมีแมลงปออยู่ถึงประมาณ 200 ชนิด เราจะมาดูแมลงปอบางชนิดกัน นี่คือแมลงปอหางแหลมยักษ์ ซึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Anoplogaster sieboldi ซึ่งเป็นแมลงปอขนาดใหญ่ มีความยาวประมาณ 10 เซนติเมตร ส่วนนี้คือแมลงปอสีเลือดหมู ซึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Crocothemis servilia มันมีสีแดงเลือดหมูตั้งแต่ส่วนหัวไปจนถึงปลายท้อง นี่คือแมลงปอเข็มปีกกางที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Lestes temporalis ชื่อภาษาญี่ปุ่นคือแมลงปอเข็มยักษ์ ซึ่งมาจากลักษณะตัวของมันที่ผอมเหมือนเข็ม นี่คือแมลงปอซึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Rhyothemis fuliginosa ชื่อภาษาญี่ปุ่นคือแมลงปอเข็มผีเสื้อ ซึ่งมาจากวิธีการบินของมัน นี่คือแมลงปอที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Orthetrum albistylum speciosum ในญี่ปุ่นมักจะพบเห็นแมลงปอชนิดนี้ใกล้สระน้ำหรือนาข้าว
จากวิดีทัศน์นี้จะเห็นได้ว่าแมลงปอชนิดต่างๆ ในประเทศญี่ปุ่นนั้น มีโครงสร้างลักษณะแตกต่างกันไป ลองสังเกตแมลงปอในเมืองไทยดูนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร และพอจะบอกได้ไหมว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้าง สวัสดีค่ะ